เป็นสายของคุณหนึ่งนะฮะ ทักทายกันหน่อยคุณหนึ่งสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ออสครับ
สวัสดีครับแหมเรียกพี่ออสเลยเรียกป๋าก็ได้นะ เรียกได้หมดอ่ะ
ครับป่าออสครับ
นะฮะพี่หนึ่งตอนนี้ฟังอยู่แถวไหน
อยู่แถวสำโรงครับป่าครับ
อยู่แถวสำโรงนะโอเคโอเค
ครับ
เรื่องนี้เนี่ยที่คุณหนึ่งจะเล่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับปีชงของตัวเอง
ใช่ครับซึ่งจริงๆแล้วปีนี้ก็คือปีชงของตัวเองปีหนึ่งนะครับ
อืม
อืม
เดี๋ยวถามนิดนึงก่อน ปีชงเนี่ยโอเคปีนี้ก็เป็นปีชงของคุณหนึ่ง
ครับ
หลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยปีชงมัน
ครับ
คุณหนึ่งทำอะไรบ้าง แล้วมันมีผลยังไงบ้าง เท่าที่นึกได้
คือบางปีผมจะไม่ได้ไปแก้ชงอะไรเลยนะ
อ่า
แล้วก็มันก็จะมีแบบว่าจริงๆแล้วทุกครั้งที่เป็นปีชงมันมีอย่างหนึ่งที่ มันจะถูกแบบฝังอยู่ใน อยู่ในผมอยู่ในสมองผมมาตลอดว่าอย่าไปงานศพ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้ว
ก็ห้ามไปงานศพนะครับ
เออ เออ เขาห้ามไว้เหรอหรือว่ายังไงหรือว่ามันไม่ดี
คือเหมือนเราแบบผู้ใหญ่เขาเล่ามาอะไรเงี้ยเขาเหมือนเขาเตือนมาเขาห้ามมาแล้วก็เราเหมือนเราฝังใจมาแต่เด็กอะครับว่าเอ้ยปี
อ๋ออืมอืมอืม
ถ้ามันปีที่ไม่ดีหรือปีชงของเราอะครับว่า
อืม
ก็ห้ามไปนะงานศพอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฮะฮะ
ถึงแม้บางปีที่ผมไปแก้ชงเองผมก็ยังไม่กล้าไปแม้กระทั่งงานศพด้วยนะอะไรเงี้ยครับ
เออ อ๋อโอเคแล้วเรื่องนี้มันก็เกี่ยวข้อง กับความลี้ลับ อันนี้ด้วย
ใช่ครับเป็น มาบรรจบกันพอดีแหละ
ฮะ
เป็นทั้งปีชงทั้งเกี่ยวกับเรื่องความลี้ลับที่เกี่ยวกับ ของโลกหลังวิญญาณด้วยครับครับครับป่าครับ
ว้าว ฮะโอเคเรื่องมันเป็นยังไงคุณหนึ่งปีชงปีนั้นคุณไปเจออะไรมา
เรื่องมันมีอยู่ว่าเดี๋ยวผมก็ต้องเท้าความนิดนึงนะครับป่าครับว่าผม
ฮะ
นับปีนั้นที่เกิดเรื่องเนี่ย ผมได้รู้จักกับผมจริงๆผมสนิทกับรุ่นน้องอยู่คนหนึ่งซึ่งสนิทกันมากในที่ทำงานนะครับ
ฮะ
รุ่นน้องคนนี้แบบสนิทจนที่ว่า น้องมันจะเคารพแล้วก็จะรักผม เป็นพี่ชายคนหนึ่งครับเป็นให้ความเคารพกับผมมาก
ครับ
แล้วมีวันหนึ่งที่น้องเขาได้เกิดการล้มป่วยลงนะครับ ซึ่งมาตรวจพบภายหลังว่าน้องก็เป็นมะเร็งในสมอง
ว้ายเออเออเออ
นะครับ ครับแล้วก็พักรักษาตัวในโรงพยาบาล คราวนี้ ในขณะที่น้องอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย เขาก็พยายามจะบอก ให้ผมไปเยี่ยมเขาเสมอ
ฮะ
ซึ่งมันไกลกันนะอันนี้ต้องเข้าใจว่าผมก็ติดงานด้วยแล้วก็น้องเขาอยู่ฝั่งธนด้วยนะครับ
ฮะ
ซึ่งสมัยนั้นผมเองก็อยู่แถวลาดพร้าวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไกลมาก
ฮะ
ผมอยู่แถวบางกะปิเงี้ยครับตรงแฮปปี้แลนด์คราวนี้ก็
ฮะ
ไม่มีเวลาไปก็โอเคก็มีแบบ พิมพ์
ข้อความ
ตอนนั้นไลน์ยังไม่บูมนะแต่จะเป็นช่องทางของ
ครับ
Messenger นี่แหละครับ
อา
ที่พิมพ์ไลน์เข้าไป
ครับ
ก็พิมพ์เข้าไปคุยก็บอก หายไวๆนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ให้กำลังใจกันเออ
จน ให้กำลังใจไปนะครับแต่ว่าในเราก็ติดตามเขาอาการเขาตลอดจนแบบเขาจะเริ่มพิมพ์ไม่ชัดละนั่นคืออาการเริ่มหนักละจนวันหนึ่งนะครับ
เออ ครับ
เราไม่มีโอกาสได้ไปเราก็บอกว่าเดี๋ยวว่างแล้วจะไป
อา
จนถึงวินาทีสุดท้ายเราก็ยังไม่ได้ไป
ครับ
จนเมื่อรู้ว่าวันที่รู้คือรู้จักเพื่อนร่วมงานด้วยกันนะครับว่า
ครับ
น้องคนนี้เสียแล้วนะ
ว้าครับๆๆ
ครับเสียแล้วนะเพิ่งเสียไปวันนี้เลย
ครับ
เนี่ยกำลังไปเอาศพ มาที่วัด
ครับ
นะครับนั่นคือวันแรกนะครับที่เรารู้
ครับ
นะครับแต่ว่าผมก็บอกกับทาง รุ่นพี่ที่เขารับทราบข่าวแล้วมาแจ้งผมก็บอกว่า ผมไม่สามารถที่จะไปงานศพได้ทำไงดีเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมฝากซองไปแล้วกัน
ครับ ครับ
เพราะว่าวันนี้มัน ปีชงผมไม่สามารถที่จะ
ครับ
ไปร่วมงานศพได้นะผมขอโทษจริงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับๆ
ซึ่งศพวันแรกใช่ไหมครับก็โอเคก็ผ่านไป ผมก็แจ้งเจตจำนงไปอย่างนั้น
ครับ
วันที่สองนะวันที่สอง ศพอยู่ในวัดวันที่สอง
ครับ
แต่ว่าทางรุ่นที่ผมเองเขายังไม่ได้ไปงานศพนะเขาจะไปวันที่สาม
ครับ
นะฮะวันที่สองเนี่ยครับป๋าครับ วันนี้แหละ
ครับ
วันที่เกิดเรื่อง ช่วงเวลานั้นเป็นเวลาประมาณ 3 ทุ่มกว่าๆครับป๋า
ครับ
ประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง
ครับ
ผมอาบน้ำ นะครับ
ครับ
ในที่พักนั่นแหละผมก็อาบน้ำในห้องน้ำโทรศัพท์ก็ชาร์จไว้ทิ้งไว้ตรงที่นอนตามปกติ
ครับ ครับ
อาบน้ำเสร็จ ออกมาครับ มีสายไม่คอเข้า
อา
เพิ่งเป็นสายที่ไม่ได้รับมันก็จะทิ้งว่ามีคอถึงข้อความแล้วก็กดเข้าไปดู
ครับ
โทรศัพท์หล่นลง ที่นอนเลยฮะ
ฮะทำไมอะ
เพราะมันขึ้นชื่อน้อง คนนั้นน้องที่เสียชีวิตไป
อ๋อเออๆๆ
อันนี้โอ้โหแบบเอาอย่างผมพูดไปผมยังขนลุกไปเลยนะตอนนี้
คือเราก็ตกใจแหละนะว่าอา
คือ ตกใจครับเพราะว่า ในขณะที่น้องป่วยเองเนี่ยเขา ก็ไม่ได้โทรอะไรหาผมนะก็มี
ครับๆ
ไลน์ส่งกันอะไรเงี้ย
เออ
แล้ว ในระหว่างนั้นคือช่วงเวลาก่อนที่เขาจะมาเป็นโรคอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ทำงานร่วมกันแล้วล่ะ ในสักพักใหญ่ๆก็ไม่มีอะไรที่ต้องโทรมานะ ก็ไม่มีอะไรต้องโทรหากันเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็คุยแต่
เออ ครับ
Messenger อะไรเงี้ยครับ
ครับ
เพราะนั้นจริงๆแล้วมันทำไมต้อง เบอร์นี้ต้องโทรวันที่เขาเสียวันที่สองอะไรเงี้ยครับ
เออสวดวันที่2เออ
ส่วนวันที่สองครับ
เออ
เบอร์เข้ามาตอน 3 ทุ่มครึ่งมันคงไม่ใช่เวลาที่พระสวดแน่นอน
อาจจะเป็นญาติเขาโทร
ผมคิดอย่างนั้นครับป่าคิดเหมือนป่าเลยแต่ผมคิดว่าคือโอเคเราก็มองถึงว่าแฟนน้องเขาอะ
เออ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 
อาจจะโทรมา คงโทรมาบอกว่า น้องคนเนี้ย เสียแล้วนะคงมีเจตนาดีที่จะลองกดโทรศัพท์มือถือของ
เออ ก็เมมชื่อไว้อะไรไว้นะเออเออเออ
เขาเนี่ย เมมชื่อไว้อาจจะเป็นแบบเขาอาจจะเป็นชื่อผมอะไรสักอย่างแล้วผมว่าเขาก็โทรมาแจ้งเราคิดอย่างนั้นนะครับแล้วเราไม่ได้รับสายไปนะครับผมก็เลยแต่ในใจหนึ่งเราก็คิดอย่างหนึ่งว่าหรือว่าไอ้น้องคนนี้ไปดลใจให้แฟนเขาอะโทรมาบอกเราว่าให้ไปเถอะไปงานศพเขาเถอะ
เออ ครับ อาอาอืม
อะไรเงี้ยอย่างน้อยไปลาเขาหน่อยเราก็คิดโอเคผมก็ตั้งคิดในใจเลยอันนี้เหมือนพูดกับตัวเองในใจแล้วอธิษฐานไปว่าโอเค
อืม
งั้นเดี๋ยวพี่ไปก็ได้
พรุ่งนี้
วันรุ่งขึ้นใช่วันรุ่งขึ้นผมก็โทรหารุ่นพี่แล้วเลยผมขอไปด้วยตอนเย็น
อา อา
ผมขอไปงานศพด้วยตอนเย็น
คือ สวดวันที่3
ติดรถไปด้วย ใช่แถวพระราม2เลย
อา อา
ผมก็ไป โอเคส่วนวันที่3ไปเลย พอไปถึงปุ๊บ แฟนเขาก็นึกถึงภาพงานศพนะครับก็จะเป็นอยู่ในวัดใช่ไหมฮะจะมีศาลา
ครับ ฮะ
คราวนี้ผมเข้าเดินเข้าไปก็จะมีโลงศพอยู่
อา
นะครับ หลังโลงศพเดินไปก็จะเป็นห้องน้ำ คราวนี้โลงศพตั้งอยู่เนี่ยโลงศพตั้งอยู่ในศาลาเนี่ยฮะ
ฮะ ฮะ
ก็จะมีแฟนเขานะครับแฟนน้องคนนี้ฮะ
ฮะ
นั่งถือธูปอยู่ เพื่อจะยื่นธูปให้กับแขกที่มาไหว้กับศพ
ก็ แขกที่ไปก็คือเคารพศพก่อนไหว้พระแล้วเคารพศพอาๆๆ
เคารพศพก่อน เขาเคารพศพก่อนผมมาถึงผมก็ไม่ พลาดทำเพลงไงรีบไป กราบศพเลยไปกราบเคารพศพ
อา อา
ก็เอา แฟนเขาก็ยื่นธูปมาให้ผมผมก็ประนมมือแล้วก็บอก พี่มาแล้วนะ
อืม
พี่ไม่รู้ว่า พี่ก็ผมก็บอกเลยว่าพี่ไม่รู้ว่าเองโดนใจอะไรให้โทรมีการโทรศัพท์อะไรที่มาแต่พี่ก็มาแล้วล่ะ
อาอา
ถึงแม้ว่าพี่เป็นปีชงอะไรพี่ก็มาแล้วนะ
อา
ตามที่ตั้งใจไว้โอเค
อา
ก็ เสร็จปุ๊บผมก็หันไปคุยกับแฟนน้องเขา
ฮะ
บอกว่า เมื่อวานน่ะ โทรมาหาพี่สะดึกเลย สามทุ่มครึ่ง
อา
ก็จะมาบอกเรื่อง น้องคนนี้เสียชีวิตเหรออะไรอย่างเงี้ย
อา
เขาก็บอกว่าโทรศัพท์น่ะเขาโทรศัพท์น้องคนนี้อยู่กับเขาก็จริงแต่เขาไม่ได้กดโทรหาใครเลย
เฮ้ย
จริงครับจริงปะแบบโอ้โหแบบผมพยายามหาคำตอบนะว่าต้องใช่เราคิดในใจว่าให้ตอบเถอะว่าเป็นคนโทรมา
เออ เออ
จริงๆผมคิดอย่างนั้นเลยให้ตอบเถอะว่าเป็นคนโทรมาบอกแขกอะไรอย่างเงี้ยว่าเขาเสียชีวิตแล้วปรากฏว่าคำตอบที่ได้คือเขาไม่ได้กดโทรแต่โทรศัพท์อยู่ที่เขาจริง
เออ เฮ้ย
จริงจริงจริงฮะ โทรศัพท์อยู่ที่แฟนเขาจริงๆแต่ว่าแฟนเขาบอกว่าเขาไม่ได้กดเลยหนูไม่รู้จักพี่แล้วเขาบอกว่าหนูไม่รู้จักพี่หนูโทรหาพี่ทำไม
แล้วพี่หนึ่ง แล้วพี่หนึ่งขอดูเครื่องไหมว่ามันมีโทรออกไหมขอดูป่ะ
ไม่ได้ไม่มันไม่กล้าครับมันไม่โทรมันไม่ขอดูณตอนนั้น
เออ เอาแล้วโทรออกมาได้ไงอ่ะ
แต่ วันนั้นขึ้น ก็นั่นไง ผมแบบผมยังคิดอยู่เลยว่าผมย้อนกลับมาอีกเมื่อวานว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าผมรับสายแล้วเสียงปลายสายมันจะเสียงอะไร
โอ้ เออ
ป๋าคือแบบว่า ไอ้เราก็คิดว่ามันเป็นเสียงอีกมิติหนึ่งหรือมันจะเป็นเสียงซ่าๆเหมือนในหนังหรือเปล่าหรืออะไรก็แล้วแต่ผมแบบโอ้โห
อืม เออ
ทุกวันนี้ผมก็ยังไม่ได้คำตอบว่าปลายสายเนี่ยมันจะต้องเป็นเสียงอะไรด้วยซ้ำเลยนะ
ซึ่งแฟนของผู้เสียชีวิตเนี่ยแฟนของผู้เสียชีวิตที่จุดธูปให้พี่หนึ่งเนี่ยเขายืนยันบอกว่าโทรศัพท์เนี่ยของคนตายเนี่ยคนเสียชีวิตเนี่ยอยู่ที่หนูจริงๆ
เพราะว่าตอนนั้น ครับ
แต่หนูไม่ได้โทรหาพี่
อยู่ เขาบอกว่าเขาไม่รู้เบอร์หนูไม่รู้เบอร์พี่แล้วหนูรู้จักพี่แล้วหนูจะโทรหาพี่ทำไม เขาพูดอย่างเงี้ยแบบโอ้ผมขนลุกเลย
โห โอ้
แล้วที่ผมเล่าเมื่อสักครู่นี้ว่าข้างหลังโลงศพไปที่ศาลาเป็นห้องน้ำใช่ไหมครับ
อ่าฮะฮะ
รุ่นพี่ที่ผมมาด้วยนะที่ทำงานนะครับแฟนเขาอะ
ฮะ
แฟนของรุ่นพี่ที่มาที่ผมนั่งรถมาด้วยนะ
ที่ติดรถมาครับครับครับ
ในที่ทำงาน ที่ติดรถมาเขาก็รู้จักกันกับผู้ตาย
ฮะ
เขาผู้ตายผู้หญิงคน ผู้หญิงคนเนี้ย ที่รู้จักผู้ตายด้วยนะครับเป็นเพื่อนกับเป็นเพื่อนเป็นแฟนของรุ่นพี่ผมเนี่ย
ฮะ
ก็เดินไปที่ห้องน้ำ
ฮะ
เขายินเสียงผู้ตายเรียกชื่อเขา
อ๋อเหรอ
ครับ แล้วเขาก็เดินมาบอกผมผมก็เลยบอกเขาว่า เมื่อกี้ก็เพิ่งถามเมื่อกี้นะก็เพิ่งคุยกับแฟนผู้ตายเหมือนกันว่าโทรศัพท์ที่โทรไปอ่ะ
เออ
เขาไม่ได้โทร
ว้าย
แปลกมาก
เดี๋ยว
แบบเป็นอะไร
น้อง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 ผู้หญิงคนนั้นที่เดินไปเข้าห้องน้ำแล้วได้ยินเสียง ของผู้ตายเขาเรียกเขาทักเขาทำอะไร
เขาเรียกชื่อครับเรียกชื่อผู้หญิงคนนั้น
อ่ะสมมุติว่าชื่อน้ำอ่ะ
แต่เขา เขากำลังเดินไปห้องน้ำจู่ๆได้ยินเสียง
เออ
น้ำ เขาพูดอย่างเงี้ย
เหรอ
ได้ยินเสียงน้ำ แล้วไอ้ผู้หญิงคนนี้ก็ตกจำได้เลยว่าเสียงของ
เหรอ
ไอ้น้องคนที่ตายใช่ฮะ
โอ้ โอ้ เออ
แล้วมันเป็นห้องน้ำหญิง
เออ
ซึ่ง ไม่ใช่แฟนเขาแน่เพราะแฟนเขาอยู่
อยู่ในศาลา
ในนั่งอยู่ในงาน
เออ
ครับ
โอ้ เออ
แล้วก็ มันเป็นอะไรที่ จริงๆผมก็ยังไม่ได้คำตอบนะแต่จริงๆแล้วผมนึกถึงตะพูดเมื่อกี้ว่าทำไมไม่ได้ขอโทรศัพท์ทางแฟนเขาดูเหมือนกันนะผมก็ลืมไปแล้วแบบมันงงไงเราก็ช็อกไปที
เออ เออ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 
ช็อกไปเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
เออ ถามจริงๆพี่หนึ่งถ้าตอนนั้นพี่หนึ่งไม่ได้อาบน้ำแล้วสายเนี้ย
ครับ
โทรเข้ามาแล้วเป็นชื่อของผู้เสียชีวิตเนี่ยพี่หนึ่งจะรับไหม
โอ้โห โอ้โห
ถ้าตอนนั้นนะอ่ะโทรมาปุ๊บแล้วเห็นชื่อมันโชว์อยู่เนี่ยเป็นผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นเบอร์ของผู้เสียชีวิตโทรมาพี่หนึ่งจะรับไหม
คือ ที่ ลำดับแรกยังไม่รับทันทีแต่คงตั้งสติได้ว่าคงใส่ญาติโทรมาหรืออะไรเงี้ยครับก็คงรับครับ
อืม แต่รับแล้วจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้เนาะ
คงรับแต่ แต่ก็คง สั่นๆกลัวๆกล้าๆที่จะรับอยู่เหมือนกัน เพราะเรารู้แล้วไงครับว่าวัน
เออ
เมื่อวานเนี้ยก่อนหน้านั้นหนึ่งวันเขาเสียชีวิต
เออ เออ โอ้
เรารู้แล้วครับ ซึ่ง มันแปลกมากครับป๋าคืออย่างที่ผมเล่าเมื่อกี้ว่า ไม่ค่อยได้โทรหากันไม่ค่อยได้โทรเพราะช่วงหลังๆไม่ได้โทรอะไรอย่างเงี้ยฮะยิ่งเขาตอนเขาอยู่โรงพยาบาลเนี่ย
ครับครับ
ก็ไม่ได้ค่อยโทรคุยกันอยู่แล้วก็จะเป็นการพิมพ์เอาอย่างเงี้ยเพราะลักษณะเขาก็แบบพูดไม่ค่อยมีแรงแล้วอะไรเงี้ยครับเพราะสมองสั่งการในการพูดสมองสั่งการในการพูดไม่ค่อยได้แล้วเนี่ยครับมันไม่สัมพันธ์กันครับเขาก็เลยใช้วิธีการพิมพ์เอาครับ
อืม เออๆๆๆ ครับครับครับ ก็ อาจจะเป็นไปได้อย่างที่พี่หนึ่งบอกนะว่า เขาด้วยความที่พี่หนึ่งบอกว่าก็สนิทกันเคารพนับถือกันน้องคนนี้ก็เคารพนับถือเราอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะ
ครับ ครับครับ
โอ้โฮมันอธิบายไม่ได้นะเราก็ต้องบอกว่ามันเขามาดลจิตดลใจบอกพี่มาเหอะพี่มาเหอะอะไรอย่างเงี้ยผมอยากให้พี่มาเพราะว่าสวดสามประทานโทษคุณหนึ่งสวด3คืนไหม
ครับ สวด3 คืนครับสวด 3 คืนครับป่า
เออเพราะคืนนั้นน่ะคืนวันที่ 2คือพี่หนึ่งมาเหอะมีเวลาพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งพี่มาเหอะแล้วก็
สวด3 คืน ครับครับครับ
อะไรประมาณนั้นเนาะ
เพราะวันเผาเองผมก็ไม่ได้ไปด้วยครับป่า
เออ
คือ
อ๋อ
ผมขอเล่าตอนที่เขาเริ่มอาการป่วยเนี่ย
ครับ
เขาไม่บอกใครนะแต่ด้วยความที่เขา มีความผูกพันอะไรกับผมเนี่ย
อา
คือในกลุ่มเราเนี่ยฮะในกลุ่มในบริษัทเราก็จัดงานแบบว่าไปปาร์ตี้กันที่ริมทะเล
ครับ ครับ
น้องเขาอาการไม่ดีเลยนะเรื่องอาการไม่ดีแล้วแต่เขา
ครับ
ยังจะมากับผม <laughs> เพื่อขอติดรถผมเพื่อจะมางานนี้แล้วก็พักอยู่กับนอนอยู่กับผม
เออ
อะไรเงี้ยพอถึงเวลาช่วงปาร์ตี้ก็ไม่ออกไปบอกว่าผมขอเคลียร์งานจริงๆแล้วเขาไม่สบาย
เออ อ๋อ
ผมมารู้ตอนหลังว่าพอหลังจากการปาร์ตี้เสร็จเขาก็เข้าโรงพยาบาลเลย
โอ
เขาบอกว่าเขาข้อมากับพี่ก่อน <laughs> ประมาณว่าเหมือนกับว่าขอมาเที่ยวแบบมาก่อนอะไรเงี้ยก่อนที่ตัวเองจะต้องเข้าไปป่วย
อืม เออๆๆๆ
รักษาพยาบาลรักษาโรงพยาบาลเนี่ยครับ
แสดงว่าผูกพันจริงๆ ผูกพันจริงๆอืมๆแต่หลังจากนั้นหลังพิธีอะไรเสร็จสิ้นไปก็ไม่ได้เจออะไรมากไปกว่านั้น
ครับครับค่อนข้างผูกพันระดับหนึ่งอยู่กัน ไม่ได้เจอครับคงคิดว่าผมได้มาลาแล้วคงแบบว่า
โอ้โอ้ๆ
คงไปแล้วครับคงไปสู่สุคติแล้วไปในที่ที่ดีแล้ว
อา ครับ
เนี่ยครับ
โอเค
แต่
อืม
ก็พยายามที่จะดึงทีชงของตัวเองแล้วว่างานศพงานเผาก็ไม่ได้ไปอย่างเงี้ยแต่โอเคได้ไปลาแล้วอย่างน้อยเนี่ยครับ
ครับๆ ครับๆๆโอ้
ครับประมาณนี้ครับป๋าแต่ไม่ได้เห็นตัวตนจริงๆแต่ว่านี่คือสิ่งที่เจอแบบมันก็ค่อนข้างวิทยาศาสตร์มันก็ไม่รู้จะพิสูจน์ยังไงนะ
โอ้ ครับ เออใช่
ไอ้เรื่องเบอร์โทรแล้วโชว์มา
ใช่ เพราะว่า
เขาก็ตกใจเหมือนกัน
คนที่ถือโทรศัพท์อยู่บอกว่าไม่ได้โทรแล้วก็ เออเขาก็บอกไม่ได้โทรมันก็จบแล้วไงแล้วมันเบอร์มันโชว์
ก็เลยยิ่ง
missed call มาได้ยังไง
นั่นไง
อืม อืม
ยิ่งตอกย้ำความเชื่อยิ่งตอกย้ำความจริงไปอย่างหนึ่งว่า ตัวแฟนเขาเองก็บอกว่าหนูไม่รู้จักเบอร์พี่หนูจะโทรได้
เออ
เมื่อหนูไม่รู้ว่าพี่เป็นใครอะไรอย่างเงี้ยผมไม่รู้โทรทำไมอะไรเงี้ย
เออ เออเออ
โอ้ผมก็เลยแบบ
โอเคขอบคุณมากครับหนึ่ง
ครับป๋าครับ
ขอบคุณครับผมครับผมสวัสดีครับ
ครับครับผมครับครับสวัสดีครับ